Just call my name, I'm yours to tame in the middle of the night.
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่อง เนโครแมนเซอร์ อาชีพนักผจญภัยแรงค์ SSS นะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนกดแล้วเราไปดูกันเลย
แน่นอนว่าในวาระสุดท้ายของฉัน ฉันตั้งใจจะอุทิศตัวเพื่อประเทศบ้านเกิดซาเดีย จนกระทั่งถูกคนพวกนี้จับมา ใช่แล้วโดยกองกำลังทหารอมตะพวกนี้ แผนการบางอย่างของผู้วินิจฉัยที่เก่งที่สุด ยิ่งกว่านั้นยังมาจับในเวลาแบบนี้อีก ท่านรกในที่สุดฉันก็เจอผู้หญิงที่ว่าแล้ว เธอคือผู้วินิจฉัยในข่าวลือคาฟาซูเนฟใช่ไหม อินเนส นินเฮก ทำได้ดีมาก โถเว้ย ทำการวินิจฉัย โครงกระดูกชนเผ่าอดีตมนุษย์ เพศชายอายุ 32 อาชีพทหาร คลาสดี กองกำลังทหารอมตะเหรอ ถึงจะเคยได้ยินข่าวลือบ้างก็เถอะ ไม่คิดว่าจะมีอยู่จริงๆนะ คนตายหลายคนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่ฟื้นขึ้นมา กองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดกำลังเพิ่มอำนาจขึ้นเรื่อยๆ โดยเนโครแมนเซอร์เพียงคนเดียว เด็กหนุ่มคนนี้คือเนโครแมนเซอร์ในข่าวลือจริงๆเหรอ อย่างน้อยคนที่อยู่ข้างๆ สัมผัสกลิ่นอายที่แปลกประหลาดเหมือนกับสัตว์ประหลาดไม่ได้เลย 1 ใน 7 นักปราชญ์ของโลกที่ได้รับใช้จักรวรรดิซาเดีย ผู้วินิจฉัยที่แข็งแกร่งที่สุดคาฟาเชเนฟ ถ้าใช้พลังของเธอแล้วก็จะเข้าใกล้ความปรารถนาอันยาวนานของท่านรกไปอีกก้าวหนึ่ง คืนนี้คงต้องฉลองกันสักหน่อยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า จะว่าไป ไม่ได้ทำอะไรนอกจากมัดด้วยเชือกไปด้วยเหรอ ทำไมถึงต้องลำบากทำขนาดนี้ด้วยล่ะ เป็นแค่มนุษย์ไม่ใช่เหรอ ไม่ค่ะท่านรก ผู้นี้ก่อนที่จะโดนพวกเราจับมาสะบักสะบอมมากแล้วค่ะ อาณาจักรซาเดียที่คาฟาเชเนฟรับใช้ในตอนนี้ ข้าเผลอได้ยินมาระหว่างกำลังรับมือกับพวกปีศาจที่ลุกรานอยู่ พอสถานการณ์เลวร้ายลงจนกองทัพเริ่มวิตกกังวล ข้าคิดว่าพวกนั้นถูกไล่ต้อนไปสู่ความพ่ายแพ้ ใช่ถูกต้องตามนั้นเลย การต่อสู้ของกำลังทหารซาเดียและพวกปีศาจ ผู้ที่นำทัพคือฉันในตอนแรก เราก็ยังได้เปรียบ แต่พวกปีศาจก็โจมตีเข้ามาเรื่อยๆ แล้วสถานการณ์ก็เลวร้ายลง ท่านคาฟา องค์จักรพรรดิท่านนัดทรงหนีไปแล้ว พระราชาทอดทิ้งประชาชนแล้วหลบหนี เหลือเพียง1 ใน 7นักปราชญ์ของโลกคาฟาเชเนฟเพียงเท่านั้น เหล่าทหารก็กระจัดกระจายไปทั่วทำให้การล่มสลายของจักรวรรดิซาเดียก็เข้ามา ในเวลาแบบนี้ ยังถูกเนโครแมนเซอร์จับไว้อีก ถ้ารู้จักคุณผู้วินิจฉัยเหมือนเจอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมาเลยนะ แปลว่าใกล้ๆนี้จักรวรรดิกับปีศาจยังต่อสู้กันอยู่สินะ ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้อง ขืนเป็นอย่างนี้ต่อไป จะช้าหรือเร็วประเทศก็จะล่มสลายแน่ ตัวฉันที่เป็นผู้นำกองกำลังก็จะถูกฆ่าตาย แต่ถึงอย่างนั้น ถ้ามีพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ก็อาจจะขับไล่ปีศาจไปได้ก็ได้ ถ้าสามารถช่วยประเทศบ้านเกิดที่กำลังตกอยู่ในวิกฤตได้แล้วก็ ต่อให้ต้องตายประเทศของพวกฉัน ก็ขอลองเสี่ยงดูหน่อยละกัน ช่วยประเทศของพวกฉันด้วยเถอะ รู้ตำแหน่งของตัวเองบ้าง เป็นแค่มนุษย์แท้ๆ ท่านรกเพื่อเข้าใกล้เป้าหมายของพวกเราไปอีกขั้น ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ไปก็ได้ น่าๆรอเดี๋ยวก่อนสิ อินเนส ก่อนอื่นผมเองก็เป็นมนุษย์นะ มนุษย์คนอื่นนอกจากท่านรกก็เป็นแค่พวกโง่เท่านั้นแหละค่ะ ฟังนะอินเนสพูดแบบนั้นด้วยหน้าตาจริงจังแบบนั้นเธอนี่น่ากลัวจริงๆ เพื่อเป้าหมายของพวกเรา พลังของคนพวกนี้ เป็นสิ่งจำเป็น จะปฏิบัติแบบคนโง่ไม่ได้หรอกนะ หาเป้าหมาย นี่คุณผู้วินิจฉัย ถ้าช่วยประเทศนี้แล้วก็ จะยอมฟังสิ่งที่พวกผมพูดใช่ไหม แน่นอนค่ะ ถ้าช่วยเหลือผู้คนในประเทศของเราแล้วก็ ขอสัญญาไม่ว่าจะร่างกายหรือจิตใจก็จะอุทิศเพื่อท่าน ก็ดีนะ นิสเฮก ช่วยไปสอดส่องการต่อสู้ฝั่งนู้นจากบนฟ้าให้ที เรื่องผู้นำทหารอมตะ ฝากไว้อินเนสจัดการด้วยนะ ตามคำบัญชาของท่าน เข้าใจแล้วค่ะท่านรก ก็ตามนั้นละคุณผู้วินิจฉัย อ่ะ เป้าหมายของคุณคืออะไร อ่ะ จบทุกอย่างแล้วนะ เอาละจากที่นี่ฝากให้เธอเป็นคนนำทางหน่อยนะ ขอขอบคุณจากใจเลย บริเวณสถานที่ทำการต่อสู้ของกองกำลังทหารจักรวรรดิซาเดีย หัวหน้า เราโดนไล่ต้อนแล้ว อย่ายอมแพ้นะ เพื่อจักรวรรดิของพวกเราต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด ไม่ดีแน่ สถานการณ์ก็กำลังเลวร้ายลง คุณผู้วินิจฉัย คะรู้อะไรเพิ่มเติมของศัตรูไหม อะค่ะ พวกที่มาลุกรานจักรวรรดิซาเดียในตอนนี้คือ กองกำลังที่นำโดยคิงกอบลิน10ตัว เป็นกำลังสำคัญของกอบลิน ถ้าพูดถึงกอบลินคือปีศาจชั้นต่ำ rank E สินะ คิงกอบลินก็แค่ rank D พวกระดับนั้นทำให้กองกำลังของจักรพรรดิพินาศได้แทบไม่น่าเชื่อเลย โอ้นิสเฮก ทหารจักรวรรดิลดลงไปเยอะมาก กองกำลังกอบลินเหมือนจะมีอะไรแปลกๆเลยนะ ปีศาจ rank C มิโนทอร์ ก็ร่วมมือกันรุกรานจักรวรรดิด้วย กอบลินกับมิโนทอร์ร่วมมือกันเหรอ จริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่ปีศาจชั้นต่ำจะร่วมมือกัน กองกำลังทหารที่ถูกพวกกอบลินไล่ต้อนไป ที่ด้านล่างหน้าผา แล้วพวกทหารที่หมดทางหนี ดูยังไงก็เป็นการแกล้งทรมานก่อนฆ่า เพราะใครบางคนหักหลัง มีความเป็นไปได้ว่าถูกใครชักใยอยู่เบื้องหลังสินะ ถ้าทหารของจักรวรรดิถูกไล่ต้อนจนมุมอยู่ที่ด้านล่างของหน้าผา อยากได้สัญญาณ เตรียมรอจังหวะอยู่บนฟ้า พวกผมรอจังหวะจะจัดการพวกกอบลิน นิสเฮก ปลดปล่อยเนโครแมนเซอร์ ฮึไว้ใจได้เลย อินเนสฝากเธอจัดการพวกมิโนทอร์ด้วยนะ จัดการคนเดียวได้ใช่ไหม แน่นอนค่ะไว้ใจได้เลย ฉันคาดหวังกับเธอนะ ราชาปีศาจรุ่นแรกอินเนส ลูซิเฟอร์ ปลดปล่อยเนโครแมนเซอร์ ไม่ได้เห็นร่างนี้มานานเลยนะ รับรองว่าจะเอาผลลัพธ์ที่เกินคาดของท่านกลับมาฝากแน่ค่ะ เหลือแค่พวกนายแล้วสินะ กองกำลังทหารอมตะปลดปล่อยเนโครแมนเซอร์จัดการให้เต็มที่ อินเนส ลูซิเฟอร์ แล้วยังมีนิสเฮกอีก เอาละ พวกเราเองก็ไปกันเถอะคุณผู้วินิจฉัย สถานที่ต่อสู้ของกองกำลังจักรวรรดิ โถ่เอ้ย ไอ้พวกกอบลินเจ้าเล่ห์ถ้าประมาทแม้แต่เพียงนิดเดียวคงถูกมีดเล็กแทงทะลุเกราะแน่ แล้วถูกมิโนทอร์จัดการในทีเดียวแน่ เพื่อปราบกองกำลังกอบลินที่ทำตามคำสั่ง จำเป็นต้องจัดการคิงกอบลิน แต่ว่าอยู่ไกลมาก หัวหน้าตรงหน้าผาเมื่อกี้ เพราะไฟที่พวกนั้น จุดเมื่อกี้ ทำให้ไม่สามารถไปทางไหนได้ พวกเราจนมุมแล้ว เจอท่านคาฟาหรือยัง ไม่ครับ ไม่เห็นมาสักพัก ตั้งแต่ตอนที่สู้กับทหารกอบลินแล้ว งั้นเหรอ พวกเรา ถูกทอดทิ้งโดยพวกคนชั้นสูง ท่านคาฟาเป็นผู้นำและเป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน จะกล่าวหาท่านคาฟาแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ เหล่าทหารผู้สูงศักดิ์ของจักรวรรดิซาเรีย ยังไงพวกเราก็ตายที่นี่ ฆ่ามันให้ได้มากที่สุด และเอาศพมากองเป็นภูเขาให้ได้เยอะๆ นี่แหละ คือ จิตวิญญาณของซาเดีย ทำให้พวกปีศาจชั้นต่ำได้รู้ซึ้งถึงมันซะ พูดได้ดีนี่คุณทหารจักรวรรดิ อินเนส นิดเฮก มังกรเหรอ แนะนำให้อยู่นิ่งๆแบบนั้นดีกว่านะ พวกมนุษย์โง่เขลา เวทมนต์ทำลายฮาเดียนฮาเดส จงปลาบปลื้มซะ หลังจากนี้พวกเจ้าจะได้เห็น ความงดงามของนายท่าน ซอมบี้ สเกเลตัน เหมือนจะเข้าโจมตีจากด้านหลัง อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้แหละ โอกาสนี้จากวงล้อม โอ้ เวทมนต์ทำลาย แบล็คโฮล อะไร เวทว่างเปล่าเหรอ ไม่ใช่พลังเวทที่ไม่ธรรมดานี่ มนุษย์ใช้ไม่ได้แน่ๆ รอดแล้วเหรอ ท่านโรกจัดการมิโนโทร8ตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ พวกกอบลินเองก็โดนฉันฆ่าตายไปแล้ว แต่ข้าเป็นคนจัดการซะส่วนใหญ่แล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า มังกรกับผู้หญิงปีกสีดำเมื่อกี้ คือตัวอะไรมาจากไหน ขอบคุณสำหรับกำลังเสริมเมื่อกี้มาก นี่คือข้อมูลฉัน สวัสดีครับ โรคคุเซครับ ก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้ ผมไม่ใช่ศัตรู ชื่อโรคคุเซ ชนเผ่ามนุษย์ เพศชาย อายุ 18 อาชีพเนโครแมนเซอร์ คลาสไม่ชัดเจน สังกัดไม่มี เนโครแมนเซอร์ นะเนโครแมนเซอร์เหรอ เนโครแมนเซอร์ ที่ว่าเนโครแมนเซอร์จนถึงตอนนี้ยังไม่น่ามีแล้วนี่ ทำลายจักรวรรดิหนึ่งได้ด้วยกองกำลังทหารอมตะอันมหาศาลนั้นบ้าง ฆ่าแต่ผู้หญิงสวยๆแล้วสร้างเป็นอาณาจักรตัวเอง พวกมันคือคนแปลกแยก ชอบทำทารุณกรรมกับศพทั้งหมด มันเป็นอาชีพต้องห้ามใช่ไหมล่ะ ทำไมเนโครแมนเซอร์ถึงมาช่วยพวกเรา ผมก็แค่รักษาสัญญากับคุณผู้วินิจฉัยเท่านั้นเองครับ ผู้วินิจฉัยครับก็ตามนั้นแหละ ถ้าคาฟาต่อไปเป็นตาของฉันสินะ ถ้าช่วยประเทศของเธอแล้วก็ จะฟังสิ่งที่พวกผมพูดใช่ไหม เป้าหมายมีเพียงอย่างเดียว ผมต้องการความสามารถของผู้วินิจฉัย เพื่ออำพรางอาชีพของผมเนโครแมนเซอร์ ความสามารถของผู้วินิจฉัยอำพรางเหรอ ผมเศร้าทุกครั้งที่ได้รับการตอบสนองแบบเดิมตลอด เข้าใจแล้ว ฉันจะทำตามสัญญาด้วยเกียรติของเจ็ดปราชญ์ของโลก อะ แต่ นึกออกแล้ว มังกรกับผู้หญิงปีกสีดำคนนั้น ใช่ ฉันเองก็อยากจะถามเหมือนกัน ฉันรู้เรื่องมังกรยักษ์นั่น มันปรากฏอยู่ในเทพนิยายโบราณของอาณาจักรซาเดียราชามังกรนิสเฮก ผู้หญิงคนข้างๆเองก็ ราชาปีศาจองค์แรกที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้โลกตกอยู่ในความโกลาหล อินเนส ลูซิเฟอร์ ถ้าเป็นงั้นแล้วมันทำไมเหรอ ถึงจะเป็นเนโครแมนเซอร์มันก็เป็นไปไม่ได้ พวกนั้นคือตำนานตั้งพันพันปีก่อนเชียวนะ โรคุเซ เป้าหมายที่แท้จริงของคุณคืออะไรกันแน่ เพื่อน ผมแค่อยากจะมีเพื่อนนะครับ หวาเผลอพูดไปซะแล้ว เพิ่งเคยพูดเป็นครั้งแรกเลย สุดยอดเลยค่ะท่านรก พยายามเข้านะนายท่าน ว่าไงนะ ใช้หัวคิดซะบ้างยายโง่ ท่านรกต้องเดียวดายอยู่เสมอเพราะพลังที่ยิ่งใหญ่กับอาชีพของท่าน มนุษย์ส่วนใหญ่รังเกียจเขา เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดยังไม่เคยมีเพื่อนเลย เธอน่ะไม่ต้องปิดบังอะไรเลยแบบนั้น พวกนาย ฉันจะไม่พูดว่าต้องเปลี่ยนสิ่งที่คิดกับการมีอยู่ของเนโครแมนเซอร์จนถึงตอนนี้ใหม่แล้วหรอกนะ แต่ว่าพวกเขาเหล่านี้ช่วยพวกเราที่กำลังลำบาก พวกเขาคือวีรบุรุษครับ ท่านรกเพื่อรักษาสัญญา มีข้อเสนอข้อหนึ่งมาเสนอ ฉันจะเปลี่ยนอาชีพจากเนโครแมนเซอร์เป็นนักผจญภัยให้ ไม่ลองไปทำกิลด์นักผจญภัยที่อาณาจักรซาเดียดูล่ะ นักผจญภัย ผมขอรับข้อเสนอนั้น นักผจญภัยเหรอ ก็ดีนะ รู้สึกเหมือนได้อะไรกลับมาเลย นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของผม สุดยอดไปเลยท่านรก ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะเจออะไรกับอะไรที่เกินคาดก็ได้ เหมือนกับพลิกโลกทั้งใบเลย ความเป็นอยู่ที่ไม่ปกติแบบนั้น จริงๆแล้วคุณเป็นใครกันแน่ เดิมทีก็เป็นแค่เนโครแมนเซอร์ที่โดดเดี่ยวเท่านั้นแหละ งั้นเหรอ เดี๋ยวจะนำทางให้ไปจักรวรรดิซาเดียของพวกเรา เรื่องการผจญภัยสร้างเพื่อน
เอาละครับ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ